ครับ สวัสดีครับกับผม Pee.Mejeidee นะครับ และนี่คือ Resident Evil 2 กับตอนที่5กันแล้วนะครับผม หลังจากที่เราโค่น เอด้าหว่องมาช่วยเรานะฮะ <laughs> จากการที่เราบาดเจ็บสาหัสก่อนหน้านี้ โอเค อันนี้ ผมทิ้งได้เลย รีโมทนี้ไม่ต้องใช้แล้ว แล้วเราก็เอาหลักฐานให้เอด้าหว่องไปนะครับผม
ไม่เอาน่าแอนเนตให้เขาสนเรื่องนั้นพวกเขารู้เรื่องเกี่ยวกับจีไว
ไงฟังหลักฐานแล้วเป็นไงบ้างเอด้า
นั่นข้อมูลที่คุณต้องการเหรอ
น่าเสียดายที่ยังไม่ใช่ เบนยังสืบไปไม่ถึง
แล้วคุณกำลังมองหาอะไรอยู่
ข้อมูลของคนที่เป็นต้นเหตุของความวุ่นวายพวกนี้
ร้านขายปืนในตำนาน ถนนถูกตัดครับ
ถนนขาดตรงนี้ ดูเหมือนจะต้องผ่านไปทางร้านปืนนะ
ใช่ ปลดล็อกก่อน แต่ในเพวันนี้เราเข้ามาที่ร้านปืนนี้ช่วงแรกๆเลย แล้วก็
เละได้อีก
เจ้าของร้านถูกยิงถูกซอมบี้ฆ่าตาย เละได้อีกเนาะ ที่ร้านขายปืนก็น่าจะมีกระสุนนะ กระสุนไม่มี มีแต่ลูกระเบิด นี่มึงขายระเบิดลูกระเบิดเลยเหรอ อ้าว โอเค กระบอกยาวขึ้น ก็น่าจะทำให้แรงขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า ฮะ เดี๋ยวผมปรับไปนี่แป๊บหนึ่งนะ นี้ให้เป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์สองตัวนี้ ลูกซองเป็นเบอร์สอง อันนี้เป็น เบอร์สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค จดหมายถึงเจ้าของร้าน ถึงเคนโด ดูเหมือนว่าคุณมีเหตุผลที่ต้องอยู่ที่นี่ต่อไป ซึ่งฉันมั่นใจว่าคุณจะดูแลตัวเองได้ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าหากทุกอย่างมันเลวร้ายลงกว่าเดิม และเรื่องที่คุณต้องการจัดการมันไม่โอเคแล้วก็คุณรู้นะว่าจะหาฉันได้จากที่ไหน ฉันจะช่วยคุณทุกอย่างเท่าที่ทำได้ จิลวาเลนไทน์ จดหมายจากจิล ของจิลนะฮะ ฝากถึงเจ้าของร้านเคนโด กระสุน
อย่าขยับ
ผมไม่ได้จะทำร้ายคุณ
ฉันบอกว่าอย่าขยับไง
แค่จะขอผ่านไปเท่านั้น
เคนโด เจ้าของร้าน
ผมต้องขอให้คุณลดปืนนั่นลง
ไม่มีทาง รีบหันหลัง แล้วกลับไปทางที่นายมาซะ
ลูกสาว
ลูกสาวคุณน่าจะต้องการให้ช่วยนะ
ไม่ต้อง มาบอกว่าฉันต้องดูแลลูกสาวยังไง
ทิ้งปืนซะ
อย่าเดี๋ยว
หลบไป เราต้องกำจัดเธอก่อนที่เธอจะกลายร่าง
กำจัด แม่งนั่นลูกสาวฉันนะเว้ย
เอดา ปล่อยพวกเขาเถอะ
เอมม่า ลูกรักพ่อบอกแล้วไงว่าให้รออยู่ข้างใน
พ่อคะ
ว่าเอมม่าพ่ออยู่นี่แล้ว พ่ออยู่นี่แล้ว
โอ้ยลูกเอ้ย
โอเคนะ พวกเวรข้างนอกนั่น ดูที่มันทำกับเราสิ นายเป็นตำรวจ นายควรจะต้องรู้บ้างสิว่าเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เธอเคยเป็นนางฟ้าตัวน้อย
แม่ คะ
แม่กำลังนอนอยู่นะลูกรัก
โคตรหูว่ะ
โอเค แล้วพ่อจะพาหนูเข้านอนเหมือนกันโอเคนะ เอมม่า ไปซะ อย่ามายุ่งกับพวกเราเลย
รู้ไหม ผมได้แต่คิดความจริงเรื่องหนึ่งมาตลอดทำไมต้องเป็นเขา
โอ้เชี่ย
ผมอยากรู้ว่าที่นี่เกิดอะไรขึ้น และหยุดคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ช่วยเหลือคนแบบพวกเขา นั่นคือเหตุผลที่ผมมาเป็นตำรวจ
ภารกิจของฉันคือการทำลายแผนการของอัมเบรล่าทั้งหมด เราอาจจะไม่รอด
ไม่ว่าต้องเสี่ยงอะไรเพื่อช่วยเมืองนี้ ผมเอาด้วย
ลีออนเขามีความแบบ เป็น มีเขาเรียกอะไรอะ ความแบบมุ่งมั่น ที่จะเป็นตำรวจโดยแท้จริงนะฮะ แล้วก็ฉากเมื่อสักครู่นี้ทำผมแอบแบบน้ำตาคลอนิดนึงนะฮะในฐานะที่ผมก็มีลูกสาวเหมือนกันนะฮะผมเข้าใจความรู้สึกของ ลีออน แล้วก็ของ เจ้าของร้านปืนนะฮะ หลับให้สบายนะ
เคยได้ยินชื่อ Umbrella Corporation ไหมล่ะ พวกนั้นเป็นบริษัทผลิตยาที่แอบพัฒนาอาวุธชีวภาพอย่างลับๆ พวกมันมีไวรัส เปลี่ยนให้คนธรรมดากลายเป็นปีศาจที่ทำลายไม่ได้
นั่นคือสาเหตุของเรื่องที่ผมเจอสินะ
และการโกหกที่แนบเนียนที่สุดนะครับก็คือการพูดความจริง แต่ไม่ทั้งหมด
และนั่นทำให้ฉันต้องตามหาแอนเนตเบอร์กินเธอคือนักวิจัยของ Umbrella ที่เป็นต้นเหตุของการแพร่เชื้อไวรัส ฉันจะต้องจัดการเธอให้ได้
สำหรับแฟน Resident Evil ทุกคนก็น่าจะรู้ดีกันทุกคนนะครับ
ทางนี้จะพาเราไปหาแอนเนต
ฟังจากที่คุณบอก
ผม
ท่อระบายน้ำก็ดูจะเหมาะดี
อย่างที่บอก นายก่อนเลย
ก็ดี ขอบคุณ
ไม่ใช่ Lady First เหรอ โอเค ถ้าใครเป็นแฟน Resident Evil มาตลอดทุกๆภาคนะครับ ก็จะทราบกันดีนะฮะว่า ตอนนี้ ลีอองได้เชื่อหัวปักหัวปามกันแล้วนะฮะ
นึกไม่ออกเลยว่าคนแบบไหนที่อยู่ข้างล่างนี่
ข้อมูลจากกองบัญชาการบอกว่านี่เป็นทางลงไปยังศูนย์วิจัยลับของอัมเบรล่า
ไม่จริงนะท่อระบายน้ำดูแลโดยเมืองนี้ พวกเขาสร้างศูนย์วิจัยได้ยังไง โดยที่เจ้าหน้าที่รัฐไม่รู้
ขอต้อนรับสู่องค์กรอเมริกา อัมเบรล่าควบคุมเมืองนี้มาหลายปีแล้วนะ
และนี่คือความจริงลีออน ไม่ได้โลกสวยอย่างที่นายว่าไว้
พระเจ้า แผ่นดินไหวเหรอ
ฉันก็อยากให้เป็นแบบนั้น
ก็อยากให้เป็นแบบนั้นเพราะมันเป็นแค่ถ้าเป็นแค่แผ่นดินไหวก็ดีสิ แต่มันไม่ใช่สิลีออน นั่นแหละ
อะไรวะเนี่ย
ระวังตัวไว้ พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างล่างนะ
<laughs> นั่นแหละ สิ่งที่ทำให้แผ่นดินไหวเมื่อสักครู่นี้ ถึงได้บอกไง ถ้าเป็นแผ่นดินไหวจริงๆก็ดีสิ แล้วกูต้องไปไหนต่อล่ะ เอด้า อ้าว แล้วไงอ่ะ เอด้าคือตามตูดเราอยู่ อ๋อ ทางนี้ มันไปทางนี้นะฮะ เอด้าไม่ตามมาเหรอ มีจระเข้ตัวยักษ์ใหญ่อยู่ตรงนี้ เอด้าไม่ออกมาเลย อ๋อ เอด้าดูให้เราเดินไปก่อน <laughs> ถ้าผมเดินเข้าไปผมจะโดนแดกไหม นี่คือการทดลอง มันจะเหมือนแบบ Resident Evil 4 อ่ะ ตรงที่เราอยู่ใกล้ๆกับ บึงน้ำอ่ะ แล้วถ้าเรายิงลงไปในน้ำอ่ะ เราก็จะถูกแดกลงไปในน้ำนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันละมั้ง ผมลองดูดีกว่าวะ ผมลอง ไม่เป็นว่ะ เปลืองกระสุน เหมือนรู้ว่าให้เราเติม ว่ามึงต้องลองยิงเข้าไปในพงนั้น นั่นไง
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
ไม่สายที่นายจะเปลี่ยนใจนะเลีย
เปลี่ยนใจไหม
ไม่มีทาง คุณติดอยู่กับผมแล้วล่ะ
นี่ ไม่ มึงก็ติดอยู่กับเขา มึงเข้าใจสถานะตัวเองผิดแล้ว
เออ แน่ใจนะว่าทางนี้
แย่หน่อยนะ
แย่หน่อยนะ คือเอด้ามันรู้อะ
รอก่อนนะ
แต่เอด้าก็ให้ลีออน มุ่งหน้าไปเพราะว่าต้องการจะใช้งาน นั่นไง
เจ้าช่วย
ลีออน รีบหนีเร็ว
หนีสิ วิ่ง วิ่ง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  เหมือนมินิเกมอะตรงเนี้ย อุ้ยมันงับมาแล้ว
เวลเชี่ยเอ้ย
ไม่ใช่เชี่ยจระเข้ อุ้ย อุ้ย มันจะงับทางไหน เชีย งับท่อแก๊ส โอ้เขาให้ โอ้โห แย่
อร่อยดีไหมล่ะไอ้ยักษ์โสโครก
จบแบบง่ายๆนะฮะ <laughs> แต่ตอนเล่นเพวันนี่แม่งแบบโคตรอึดอะต้องสู้กับมันตรงๆ แล้วกูจะไงเนี่ยกูต้องไปทางไหนยังไงอ๋อนี่ไง
ลีออนขึ้นมาข้างบน
เดี๋ยว
นี่มันตัวบ้าอะไรเนี่ย
รีบขึ้นมาเถอะ
เอดาขึ้นเสียง
ฉันเคยเตือนนายแล้วนะ
คุณบอกว่าไวรัสเปลี่ยนคนให้กลายเป็นปีศาจไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลานนี่
ถูกของนาย แต่ก็น่าประทับใจนะที่รอดมาได้
เอดาไม่ต้องถือปืนขึ้นมาเลยอ่ะ คือดูทรงแล้วนางเก่าเกมกว่าเราเยอะอ่ะ อ้าว ยืนสวยทำไมจ๊ะ
ขอถามตรงๆนะ อัมเบร่าขายปีศาจพวกนี้ให้กับใคร กองทัพของเราหรือขายให้คนอื่น
พวกมันไม่ได้ขายปีศาจพวกนี้ แต่ขายไวรัสที่สร้างพวกมันขึ้นมาต่างหาก และแอนเนตคือคนที่สร้างไวรัสพวกนี้ ถ้าเทียบกับความน่ากลัวของจระเข้เมื่อกี้ แอนเนตเธอน่ากลัวกว่านี้เยอะ
จากคำบอกเล่าเอนเนตคือนักวิทยาศาสตร์และเป็นผู้สร้างจีไวรัสนี้นะครับ ห้องนี้มีอะไรให้เราค้นหาไหมไม่มีเนาะ
นี่ต้องเป็นผลงานของวิลเลียมแน่นอน
แจ้งชื่อคุณมา
แอนเนต เบอร์กิน
เจอตัวสักที
เธอคือคนที่เราตามหาเหรอ
เหลือเวลาไม่มากนะ ต้องรีบกำจัดทิ้ง
เรามาเพื่อนำไวรัส G ไป
ไม่มีทางเป็นอย่างนั้นหรอก
ฉันขอเตือนคุณนะด็อกเตอร์
งั้นเหรอ
เฮ้ย
หยุดนะ
เอด้า
อ้าว
แกไม่มีทางได้จีไวรัสไปหรอก
ไม่คิดว่านักวิทยาศาสตร์จะยิงสวนมาแบบนี้
เอด้าแม่งผิดคาด
ลีออน
ไม่ต้องห่วงผม รีบไป หยุดเธอก่อนที่เธอจะหนีไปได้
โดนซอมบี้กัด มาก็เยอะ โดนไทแลนด์ก็ทุ่มลงพื้นมาก็มาก มึงโดนกระสุนของนักวิทยาศาสตร์เม็ดเดียว มึงถึงก็หลับ
ฉันอยู่ข้างนอกศูนย์วิจัย กำลังไล่ติดตามแอนเนต
กูไม่ชอบใจตรรกะนี้
ถ้าไม่ได้อยู่ที่เธอ
<laughs> ว้าว เอดาชุดน่ารัก
มันก็ต้องอยู่ที่เนส ถ้าได้มันมาเมื่อไหร่ฉันจะแจ้งจุดนัดพบอีกที
ถอดแว่นแล้วน่ารักขึ้นเยอะเลย เอ๊ะ
เธอหนีได้แอนเนต
เอ้า
แต่เธอหลบไม่ได้หรอก
ผมบังคับ control เป็นเอดาครับผม โอ้ยแย่EMF เพื่อค้นหาสายไฟและแฮกเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เหรอ อ๋อ โอเค ไว้เบอร์ หยิบขึ้นมา
ได้เวลาใช้อาวุธลับแล้ว
อาวุธลับ อ๋อ ก็กดค้างเหรอ แฮกเหรอ แฮก อ๋อ ปั่นให้แรงขึ้น อย่างนี้นี่เอง โอเค เอด้ามีอาวุธอยู่แค่นี้เอง โอ้โห กระสุน9นัด เหี้ย น้อยไปไหนเนี่ย คือมาเป็นสายลับไม่ต้องพกอาวุธเยอะใช่ไหม <laughs> ผมเห็นมีเส้นทางอยู่ตรงนี้นะฮะ อ๋อ ยังกดไปไม่ได้นะ โอเค
ของกล้วยกล้วย
ของกล้วย ยี่แมงสาบ อย่าบินก็พอ เดินไปเดินมาได้แต่ห้ามบิน เอ้ย ซอมบี้ การตรวจเดือนกันยายนสัปดาห์ที่1 ผมเพิ่งจะส่งคำร้องไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แต่พวกเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเปลี่ยนสายและข้อมือ โดยด่วนเราจำเป็นต้องเข้าพื้นที่ในศูนย์วิจัยกล่าวคือผมและทีมงานไม่สามารถเข้าพื้นที่ที่เราได้รับคำสั่งทำงานได้ ในตอนนี้ผมไม่อยากให้ใครนินทาว่าทีมผมล้มเหลว สายรัดข้อมือคือสามารถเข้าพื้นที่ได้นะฮะ ไอตัวซอมบี้ตัวนี้ไม่มีสายรัดข้อมือแล้วมั้ง อ้าวล็อกแปลว่ากูต้องจัดการ ต้องรอให้มันเล็งก่อนนิดนึงมันจะแบบติด optical มีอะไรไหมไอ้เชี่ยกูยิงจนหมด แล้วเข้าล็อกไม่ได้อ๋อลืมไปกูมีตัวแฮก นี่ไง อ๋อโอเค ลืมไปว่าเรามีแฮกนี่หว่า โอเคเยี่ยมมีกระสุนไว้ให้ อ้าวซอมบี้ ตามสายไฟไป เฮ้ย เอาไม่โดน มันมืดกูมองไม่เห็นหัว เอ้าทางไหนวะ มันอยู่ข้างในตรงนี้ อุ้ยเหี้ย อันนี้ไง กระสุนมีน้อย มีกระสุนอีกไหมตรงนี้ เออเหมือนรู้งาน นี่อะไรเอ่ย แฟลชแบงค์ โอ้ยจะฟื้นขึ้นมาอะไรนักหนาเนี่ย โอเคประตูเปิดแล้ว ขึ้นไปข้างบน นี่ไงเจอละอยู่นี่เอง
เจอตัวแล้ว
ไปไหนวะ โอ้ยเด้อ
ฉันเก่งในเรื่องการหนีจริงๆแอนเนตฉันยอมรับเลย
โอ้ยไทยแลนด์มา
เป็นพวกช่างตื้อใช่ไหมแกน่ะ
ตื้อจริง แฮกเรียบร้อย เปิดสวิตช์ โอ้ไทยแลนด์มาแล้วตามมาแล้ว ตามมาตามมา ต้องแฮกอันเนี้ย เดี๋ยวผมหาจังหวะแฮกก่อน โอ้ยเฮียนี่ก็ตามติดชีวิตติด จะเกาะติดกูไปถึงไหน ข้างนอก โอเค ก่อนนะ จังหวะต้องเอาจังหวะตรงนี้ แล้วก็ปึ๊ดหลบไป ปึ๊บหลบไม่พ้น เฮ้ยมึงอย่าซ้ำกูดิ เร็ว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  แป๊บไม่ เอด้ากูตัวเล็ก รอดได้ ทางนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอดูตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคไม่มีอะไร อันนี้ล็อก คุณต้องปลดล็อกอะไรตรงไหน มีกระไดขึ้นทางนี้ การตรวจสอบเดือนกันยายนสัปดาห์ที่ 2 ด้วยสายรัดข้อมืออันใหม่ที่ได้มาเราสามารถเริ่มการตรวจประเมินพื้นที่ได้รับความเสียหายตามรายงานเมื่อวันก่อนในเรื่องของเตาเผาขยะอาจไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรืออาจเป็นไปได้ว่าขยะชิ้นใหญ่ถูกทิ้งไว้ เราจะไปสำรวจด้วยตัวเองหลังจากเขียนรายงานเสร็จ เฮ้ย กดไม่โดน ข้างในนี้มี นี่ไง อ๋อ นี่ไง สายรัดข้อมือครับ อ้าว
เยี่ยมเลย จะเผาฉันทั้งเป็นงั้นเหรอ
ฮะ
เธอไม่มีทางได้แตะต้องจีไวรัสหรอก
ไม่ใช่แค่ฉันหรอกนะที่จะมาแย่งมันไป เธอก็น่าจะรู้
งั้นเธอก็ตายแบบไม่ต้องเหงาแล้วสิ
เอาเรียบร้อย เตาเผาขยะ แฮก ทำให้ระบบมันพังมี3อัน อีก30วิ ง่ายๆ แพทเทิร์นง่ายๆ
นางบ้าน่ะรู้ไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่
โอเคประตูนี้เปิด
ยืนยันสิทธิผู้เยี่ยมชม
อ๋อใส่
สายรัดข้อมือของคุณจะใช้งานได้จนถึงวันที่ 1 ตุลาคม โปรดส่งคืนก่อนวันดังกล่าว
คงไม่เป็นอย่างนั้นหรอก
ไม่ต้องส่งคืนแล้วล่ะ สายรัดข้อมือที่เราใส่อยู่ณขณะนี้ก็คือเป็นเอาไว้เปิดประตูได้นะฮะ ในฐานะผู้เยี่ยมชมสถานที่ โอเคทางตันกูเดินมาตั้งนาน อีห่าแล้วจะทำเส้นทางทางนี้มาทำไม โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรให้สแกน มันจ้าซะเหลือเกิน
พอกันทีกับเกมแมวจับหนูนี่นะ
และเกมก็จบแล้ว เธอแพ้
บอกฉันสิ สามีเธอยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า หรือเธอฆ่าเขาเพื่อจะยึดเอาไวรัสจีเป็นผลงานของตัวเอง
ทฤษฎีน่าสนใจดี
ถ้าเธอไม่ยอมร่วมมือ ฉันจะไปเอาตัวอย่างไวรัสที่เนส
ข้ามศพฉันไปก่อนเถอะ
อุ้ยเฉียด เอด้าเอด้า
โอ้เว้ยนะ
เอด้าก็มีภาพเหมือนกันเว้ย โอ้ยแทงขาเธอ เออ
ลีออนไปอยู่ไหนตอนที่ฉันต้องการเขานะ
พูดน่ารักจังเอา คือน้ำลายเอด้าคือน้ำลายทีนึง ก่อนที่สลบไปนะฮะ